สวัสดีครับพบกับผมช่อง City for Speed เช่นเคยวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรวะ ยังคิดไอ้นี่ไม่ออกเลยเฮีย ช่วงขับรถแบบว่า อะไรดี
<laughs> อะไร
เดี๋ยวค่อยคิดช่วงแล้วกันแต่ว่าวันนี้ผมได้คุณก๊อฟนะครับผมน้องชายผมเองนะฮะไปเจอเหตุบังเอิญ
ครับ
เหตุหนึ่งนะฮะเอาสวัสดีนะครับคุณก๊อฟ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับเราจะมาเริ่มกันเลยว่าคุณไปเจออะไรมาครับ เหตุที่แบบว่าทำให้คุณต้องแบบว่ามีคนแบบ <laughs> อะไรกันเอียงวะอะไรเงี้ยเอียงวะเงี้ยอ่า
อยากมาจริงๆครับผม
อ่าครับผม
คือผมอะส่วนตัวผมอะไอวิ่งแอปส่งอาหารอยู่ครับแอปแอปหนึ่ง
อ่าอ่าโอเคครับ
เสร็จแล้วผมอะไปวิ่งอยู่แถวถนนบางบอน
ครับ
บางบอนนะครับ
อ่าอ่า
โอเคพอดี จะกลับบ้าน
อ่าครับผม
เพิ่งวิ่งอาหารเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปกินข้าวตอนเที่ยงประมาณตอนนั้นประมาณเที่ยงครับ
อ่า
แล้วตอนนั้นผมจะวิ่งเส้น บางบอน บางบอน33ป่ะครับที่มันจะไป
อ๋อเอกชัยเอกชัยซอย33ใช่ไหมฮะ
ทะลุตรง ไชกูล อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าที่มันทะลุไปชัยกูลโอเคครับ โอเค
โอเคครับไชกูลทุกคนจะรู้ดีนะครับถ้าคนอยู่แถวโน้นมันจะมีซอยหนึ่งทะลุไปได้อยู่
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ถ้าเกิดใครที่เคยส่งอาหารนะครับหรือว่าเข้าไปแบบส่งอาหารในแถวนั้นหรือว่าเป็นทางลัดที่จะไปออกถนนพระรามสองนะฮะจากเอกชัยไปถนนพระรามสองทะลุชัยกูลก็จะรู้ว่ามันจะมี
ครับ
คลองข้ามคลองไปอีกแคบๆซึ่งเดี๋ยวให้คุณก๊อฟเลยก่อนเล่าให้ฟังว่าจะเป็นไง
โอเคผมมาจากถนนไอเอกชัยใช่ไหมเอกชัย33อะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วปุ๊บไปทางเรื่อยๆปุ๊บข้ามคลองขึ้นสะพานสูงข้ามคลองไปปุ๊บจะเป็นแล้วก็เลยชุมชนไปนิดนึงอันนี้จะเป็นทางตรงยาวๆอะครับ
ครับ อ่าอ่า
ข้างๆจะเป็นป่า
อ่าอ่าอ่า
ป่ารกทึกเต็มเต็มเลยครับผม
อ่าอ่าครับ
ตอนนี้ผมขับมาเรื่อยๆปุ๊บขับมาได้สักพักหนึ่ง เห็นผมมองไกลๆเห็นมอเตอร์ไซค์ไปรษณีย์ขับสวนมา
อ่าอ่าเพราะว่าถ้าเกิดรถถ้าเกิดถนนที่แคบๆที่เป็นทางเดินคลองผมเข้าใจครับคือเราต้องเบี่ยงให้คนฝั่งตรงข้าม
รู้ไหมผมทำยังไง อ่าใช่ใช่มัน
คือมันแคบมากเลยนะคุณผู้ชมคือแบบว่าแม่งแบบโอ้โหแล้วแบบว่าอย่างที่อ่ะคือแบบถ้าเกิดจังหวะที่เราคนผ่านมาหรืออะไรเงี้ยหรือคนเดินก็ตามนะครับเราต้องหลบให้เขาอะไรเงี้ย คือ
อ่าใช่ครับ
เป็นการมีน้ำใจ
ต้องเป็นต้องแบบที่แบบต้องหลบเขา
อ่า
อ่าพอผมขับมาได้ประมาณนึงใช่ไหมประมาณกลางกลาง
ครับ
กลาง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 ๆเกือบจะไปโผล่ฝั่งนู้นแล้ว
ฮะ
ทีนี้ผม <laughs> ผมทางทางไหนวะทางซ้ายอ่า จีเสร็จปุ๊บผมแบบขับมาช้าๆเลยนะไม่ได้ขับเร็วด้วยอะ
อ่าอ่า
ขับมาช้าๆทางนี้มันจะมีทางเหมือนกับทางลงไปบ้านคนอย่างเงี้ยข้างๆอะผมขับไปปุ๊บ
อ่าอ่าครับผมครับครับ
ขาผมอะ
ครับ
เหยียบ <laughs> ไม่ได้เหยียบโดนอะไรเลย คือขาซ้ายผมอะ
อ๋อ คือเราจะเหมือนคล้ายๆว่าเรากำลังเพื่อจะแบบว่า
เหยียบลง
อะไรนะเอนรถเพื่อเหมือนจะเหมือนคล้ายๆเอาขาลงนะฮะเพื่อเอาขาลง
ใช่ไอ้รถจอดเอียงให้เขาไปผ่านไปก่อน
เออเอนรถจอดเอนรถจอด อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
<laughs> แล้วทีนี้ผมเหยียบไม่โดนพื้น เหยียบล้มลงไปเลย
อ๋อคือลงคือตกลงไปในป่าหญ้าใช่ไหม
แล้วตรงนั้น ใช่ใช่มันอยู่คลอง
อ๋อ
ใช่แล้วนั้นเป็นงานกำลังสร้างบ้านอยู่ไง
เออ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 
เขาเห็นเขาก็หัวเราะอย่างเงี้ย แล้วผมล้มล้นเลยนะล้มลงไปแล้วอ่ะ แล้วรู้ไหมที่พีคสุดคืออะไรไหมพี่
แล้วไงครับ
<laughs> คนที่ขับสวนมาที่เป็นปัตตานีอ่ะ
เออเออเออ
เขาขับมาเสร็จแล้วก็ชะลอดูผม
เออเออ
ชะลอดูมองมองดูผมตกอยู่อ่ะแล้วก็ขับผ่านไป
เออ
ผ่านไป
โคตรทำลายจิตใจเลย
แล้วชะลอลงมาช่วยโถชะลอมาสมน้ำหน้า
โอ้โห
ไอเราก็อุตส่าห์หลบทางให้อย่างดี หลบลงไปเลยอะ <laughs> ลงไปคลองเลย
โอ้โหหลบลงไปในคลอง
แถวนั้นเขาก็มาช่วยผมแหละ คนงานแถวนั้นเขาก็มาช่วยผมแหละ
เออ เจอ ก็เอาช่วยเอารถขึ้นคือแบบหลังชีวิตเลยนะครับคือแบบแม่งต้องเอารถขึ้นจากตรงนั้นอะ <laughs> ขึ้นจากตรงสะพานอะคือแบบแม่งตกสะพานไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
<laughs> ชุดสีข้างหลังผมนี่ไปหมดเลย
<laughs> นี่ไปหมด
ไปถลอกกับขอบถนนไม่ขอบคลอง
อ๋อขอบถนนเออขอบคลอง ก็นะครับก็เราก็ยังงงว่าไอ้คนที่ขับสวนมาคือไม่เห็นใจดีกับเราแล้วก็โอ้เราก็จะพูดว่าอีหยังวะ <laughs> คืออุตส่าห์เป็นคนมีน้ำใจ
เอี่ยมมากเลยครับจริงๆจริงๆครับจริง
เออผมเลยแบบเออผมฟังนะผมฟังของน้องที่เล่าให้ฟังจริงๆนะก็ขำจริงๆนะคือแบบเชื่อคือแบบเราก็อยากมีเป็นคนแบบว่ามีน้ำใจหลบให้แล้วแบบเราก็ลืมเนาะว่าฝั่งนู้นมันไม่มีพื้นเราก็แบบเอนเต็มที่เลยเอาขาลงเต็มที่ฟ้าบเหมือนกันครับ ผมก็เคยเป็น
ๆลงไปทั้งเครื่องทั้งมอไซค์
เบอร์ ผมก็เคยเบลอนะแบบขาตั้งอ่ะลืมตั้งขาตั้งอ่ะ <laughs> นึกว่าตั้งแล้วแล้วแบบเบลอปุ๊บปล่อยรถล้มเลย
ลงเลย
กิ้งเลย คือแบบ แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยแม่งก็เขินนิดๆอะแต่ว่ามันปนกับความฮาไปด้วยอะนี่หน่อย ก็
ชีวิตบัดซบจริงครับผมวันนั้น
ชีวิตบัดซบเลย
เปื้อนหมดเลยครับทั้งเสื้อส่งอาหารทั้งของทั้งมอไซค์เรียบร้อย
ยังโชคดีนะที่ยังไม่ส่งของลูกค้านะครับก็คือแบบกลับบ้านโอเค
อ่าใช่ตอนนั้นผมกลับบ้านไงกลับบ้านไปกินข้าวตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงโอ้โห สุดยอด
ครับผม
โอเคครับ
มันก็มีแค่นี้แหละครับ
<laughs> โอเค เรื่องก็มีแค่นี้นะครับของเรื่องวันนี้ เดี๋ยวเราอาจจะมีเรื่องต่อไปแบบฮาๆ dark ๆมาก็ได้นะครับผมก็อยากฝากว่าใครอยากมีเรื่องอะไรเล่ามาให้ฟังก็มาเล่าให้ฟังได้นะครับกับช่อง
ครับ
City for Speed เดี๋ยวรายการนี้ผมอาจจะหา การตั้งชื่อก่อน แต่แม่งแบบว่ามันเป็นพีคอ่ะมันเป็นพีคในการขับรถอ่ะคือแบบ คือเราจะเจออะไรที่เรื่องตลกฮาๆแล้วแบบแม่งแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย อย่างเช่นผมอะไปส่งอาหารเหมือนกันผมก็วิ่งส่งอาหารเหมือนน้องเขานะฮะ คือขับไปจะไปส่งอาหารแล้วแต่กูลืมหยิบอาหารจากร้านอาหาร What the fuck? คือพี่แม่งแบบว่าเฮ้ยเราก็เตรียมตัวนะยืนยันเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะไปส่งอาหารให้ลูกค้าแล้วแต่ไม่หยิบอาหารมาด้วยแล้วขับไปเกือบครึ่งทางอ่ะพอดูดีเอาถุงไม่หายไปไหนวะ โอ้โอ้ต่อไปแล้วไปแล้วสมองลืมไปร้านอาหาร แล้วผมเขินอ่ะเอ้ยพี่เขินมากเลยนะเว้ยแบบพี่เขินเว้ยพี่ก็แบบขับเข้าไปเอาแล้วพี่แบบ ทำท่าแบบดึบหยิบแล้วเขาบอกลืมใช่ไหมใช่ครับพี่ <laughs> ยังเขินอะ แล้วเขาก็ขำเว้ยแบบโอ้ยเอ้ยตายดีนะไม่ถึงบ้านลูกค้าก่อนไม่งั้นนะชิบหาย โอเคครับขอบคุณมากครับคุณก๊อฟ ยังไง
ครับผมครับผมครับ
โอเคครับ ครับก็เมื่อกี้จบกับน้องก๊อฟไปแล้วนะครับผมก็ขอฝากช่องCity for Speed ไปด้วยนะครับฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องใหม่ๆอะไรเข้ามาอีกก็ค่อยมาฟังกันนะครับผม มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะมีความฮาแล้วแม่งอาจจะแบบว่าให้ในแบบว่าแง่คิดนะครับว่าควร จะทำอะไรนะฮะหรือว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะครับผมก็คือการขับรถกับลาการขับรถขับลานะฮะก็ควรจะแบบว่ามีสตินิดๆหน่อยๆนะฮะมีสตินิดนึงไม่ใช่มีสตินิดๆหน่อยมีสติมากๆนะครับ คือเราก็ไม่อยากให้มันจะเกิดอุบัติเหตุในการขับรถนะฮะผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องตลกแล้วมันอาจจะเป็น คือคิดเป็นแง่นะฮะ ให้ข้อคิดดีๆนะครับผม ว่าขับรถอ่ะมันถามว่าใครๆก็ขับได้แหละแต่สติอ่ะมันสำคัญที่สุดนะฮะเพราะมันอันตราย นะฮะเพราะอุบัติเหตุมันเยอะผู้เสียชีวิตในเกิดจากการขับขี่อ่ะมันเยอะมากเลยนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าเมาแล้วขับนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ